เห็นโบแดงขนาดนี้นะครับแสดงว่ามีลูกค้านะครับได้รับรถแน่นอนนะครับ
ก็เซลล์ที่นี่ให้คำแนะนำดีนะคะ ต่อรองกันง่ายค่ะ รถสวยนะคะ สภาพดี ราคาไม่แรงนะคะ เลือกดูได้ที่เพจชะนีขายรถนะคะ ชะนีขายรถเยี่ยมค่ะ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้พบกับเราอีกครั้งนะครับกับเพจชะนีขายรถนะครับผมวันนี้เช่นเคยนะครับเห็นโบแดงขนาดนี้นะครับแสดงว่ามีลูกค้านะครับได้รับรถแน่นอนนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปหาลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับสวัสดีครับคุณหมวยครับก็เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อย
ค่ะ
นะครับผมก็วันนี้คุณหมวยนะครับเข้ามาดูรถคันนี้นะครับผมก็วันนี้มาปุ๊บนี่คือมาดูแล้วก็ซื้อสดเลย
ค่ะ
ซื้อสดเสร็จปุ๊บคุยง่ายคุยจบรับรถกลับบ้านเลยใช่ไหมครับก็เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะครับผมว่าการบริการของเราเป็นไงบ้างครับคุยเป็นไงให้ข้อมูลเป็นไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็เซลล์ที่นี่ให้คำแนะนำดีนะคะ ค่ะ ราคาก็คือไม่แรงมากนะคะ
ครับ
ก็คือต่อรองกันง่ายค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับก็อาจจะขอนะครับให้ทางคุณหมวยช่วยแนะนำลูกค้ามาที่เพจชะนีขายรถให้หน่อยครับผม
ค่ะ ค่ะ ส่วนลูกค้าคนไหนนะคะที่ว่าสนใจจะซื้อรถรถสวยนะคะ สภาพดี ราคาไม่แรงนะคะ เลือกดูได้ที่เพจชะนีขายรถนะคะ
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมวยมากนะครับที่มาใช้บริการเรานะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม คุณหมวยครับเดี๋ยวขอ
โฮมซื้อขายรถยนต์กับชะนีขายรถด้วย 5 ขั้นตอนง่ายๆกันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ พิมพ์คำว่าชะนีขายรถ เข้าไปใน Google YouTube หรือ Facebook นะคะ ขั้นตอนที่ 2 เลือกรถที่ชอบถูกใจ และโทรมาหาเราให้เราวิดีโอคอลไปหาเพื่อที่จะชมรถกันแบบสดๆ เรียวๆ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ โอนเงินจอง ส่งสลิปยืนยัน พร้อมสำเนาบัตรประชาชนมาให้เรานะคะ ขั้นตอนที่ 4 เราจะจัดหาไฟแนนซ์ไปบริการถึงบ้านหรือที่ทำงาน และขั้นตอนที่ 5 ค่ะ เมื่ออนุมัติปุ๊บ เราก็ไปส่งรถให้ถึงหน้าบ้านคุณเลยนะคะ
รถมือสองตามสั่งชะนีขายรถเยี่ยมค่ะ